สวัสดีครับ 497 วันสงครามยูเครน ช่วงนี้ดูเหมือนว่ารัสเซียจะเริ่มโหมใส่ยูเครนได้มากขึ้น สิ่งที่รัสเซียทำควบคู่กับการสู้รบคือการโจมตีชาวบ้าน ล่าสุดนี้รัสเซียโจมตีเมืองคาคีฟทำให้มีผู้เสียชีวิตไป 43 ราย ซึ่งเมืองคาคีฟอยู่ติดกับชายแดนของรัสเซีย รัสเซียก็โจมตีได้ง่ายนะครับ นอกจากนั้นรัสเซียก็ยังโจมตีเมืองเคอร์ซอนทำให้มีผู้เสียชีวิตอีก 2 ราย ซึ่งการโจมตีพลเรือนมีมาโดยตลอด มันไม่ถูกต้องนี่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ารัสเซียก็ไม่ยอมรับ บอกว่ารัสเซียเนี่ยโจมตีที่มั่นทางการทหารเท่านั้น ด้วยอาวุธความแม่นยำสูงนะครับ ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกอย่างคือมีข่าวว่ารัสเซียส่งทหารเข้ามาเพิ่มประมาณ 180,000 นาย ทางภาคตะวันออกของยูเครน ซึ่งเป็นข่าวมาจากยูเครนนะครับ มันทำให้ฝ่ายรัสเซียมีความหวังนี้ไม่น้อย ถ้าถามว่ารัสเซียเนี่ยส่งทหารเข้ามา 180,000 นี่จริงไหม แอดมินมองว่าคงไม่ถึงขนาดนั้น อาจจะมีการส่งเข้ามาเติมบ้าง แต่ว่าการที่ยูเครนรายงานจำนวน 180,000 อาจจะต้องการกระตุ้นการส่งอาวุธจากตะวันตกนะครับ เพราะว่าการบอกว่ารัสเซียส่งทหารเข้ามาปาร์คมุด 150,000 แล้วก็ลีมันอีก 50,000 ดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลมากนัก มันเยอะไป อันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วย เพราะถ้ารัสเซียมีกำลังเยอะขนาดนั้นคงส่งมานานแล้ว รัสเซียส่งมาเพิ่มจริงแล้วครับ แต่ว่าจำนวนคงไม่ใช่ 180,000 หรือว่า 200,000 แน่นอน สถานการณ์รัสเซียไม่ได้เปรียบขนาดนั้น ล่าสุดดิมิทรี เมดเวเดฟประธานคณะกรรมการความมั่นคงแห่งรัสเซียเจ้าเก่านะครับ ออกมาขู่ว่าถ้าตะวันตกไม่ยอมเจรจา หรือว่าไม่รับข้อเสนอของรัสเซีย รัสเซียจะใช้นิวเคลียร์ วันสิ้นโลกอาจจะมาถึงได้ มันก็เป็นการขู่นี้อีกครั้ง เมื่อสถานการณ์ไม่ได้ดั่งใจนะครับ ถ้าเราถือตรรกะนี้ทุกคนต้องยอมรัสเซีย จะเอาอะไรต้องให้ อยากได้อะไรต้องได้ ไม่สนสี่สนแปดอะไรทั้งนั้น ไม่มีกติกาไม่มีมนุษยธรรม เป็นการกระทำที่น่ารังเกียจมาก นิสัยแบบนี้ไม่ควรมีอำนาจนะครับ ดูสภาพตอนนี้รัสเซียจะมาเอาแต่ใจนี้ไม่ได้ แอดมินจะอธิบายเรื่องนิวเคลียร์ NATO พร้อมตลอดเวลา NATO มีนิวเคลียร์พร้อมใช้เยอะกว่ารัสเซียมีหลายรูปแบบ ส่งตรงถึงมอสโกได้หลายทิศทาง ลำพังขีปนาวุธข้ามทวีปลูกใหญ่ของรัสเซีย มันยากจะไปถึงเป้าหมายได้นะครับ เพราะว่าระบบป้องกันระบบตรวจจับมีมากมาย รัสเซียไม่มีโอกาสล้างโลก และโอกาสที่รัสเซียจะทุบสหรัฐอเมริกาแบบราบคาบ มันไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้และมันเกิดขึ้น มันจะเสียหายเฉพาะจุดในยุโรปในบางที่ ส่วนมอสโกนี่ราบคาบอยู่แล้วนะครับ และไม่นานโลกก็ฟื้นฟูได้ ดูฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากินี่เป็นตัวอย่าง ทุกวันนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ยิ่งรัสเซียขู่มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งหมั่นไส้เท่านั้น รัสเซียพูดเหมือนตัวเองมีนิวเคลียร์อยู่คนเดียวนะครับ เหมือนหัวล้านได้หวี ก็หวีผมโชว์นี่บ่อยๆ ส่วนคนผมดกดำก็ไม่ค่อยหวีโชว์เท่าไหร่แล้วครับ ถามว่ารัสเซียเอานิวเคลียร์มาขู่มีใครกลัวไหมตอบว่ามีนะครับก็พวกกองเชียร์รัสเซียแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บอกว่าให้ยอมรัสเซียไปเถอะสงครามจะได้จบเพราะรบไปรัสเซียมีโอกาสแพ้ขุดหน่อไม้ไปอกสั่นขวัญแขวนไปกลัวนิวเคลียร์ไปหาเห็ดก็กลัวนิวเคลียร์ถ้ายอมรัสเซียก็ต้องยอมไปตลอดนะครับมันไม่ถูกต้องบอกกับรัสเซียให้กลับบ้านไปอยู่ใครอยู่มันมันก็จบแล้วจะมาปล้นแผ่นดินคนอื่นไม่ได้ต้องคิดในมุมนี้บ้างนะครับ ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรประมัดระวังไม่ใช่ว่ากลัวรัสเซียแต่ว่าจะมีคนเสียชีวิตเยอะโดยเฉพาะคนรัสเซียชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องราวด้วยจริยธรรมของตะวันตกนี่มีสูงมากนะครับแล้วก็อีกอย่างสงครามยูเครนเนี่ยความเสียหายมันยังไปไม่ถึงขั้นต้องใช้ความรุนแรงขนาดนั้นภาพรวมการสูญเสียในสงครามยูเครนก็ยังน้อยเราต้องยอมรับตรงนี้นะครับมีหลายคนอยากให้รัสเซียลองเปิดนิวเคลียร์จะดูว่ารัสเซียจะแน่ขนาดไหนเห็นเอามาขู่บ่อยๆมันมีพร้อมใช้สักกี่ลูกกันแน่นะครับ ทุกวันนี้สภาพของรัสเซียพูดอะไรคนปกติจะไม่ค่อยเชื่อมากนักเพราะว่าเห็นมาปีกว่าๆแล้วมันเหมือนนิทานหลอกเด็กถ้าคนที่อยู่ในสังคมคอมมิวนิสต์ไม่เคยเข้าเคยออกอะไรมากนักก็จะเชื่อรัสเซียโดยสนิทใจส่วนคนที่อยู่ในสังคมเสรีส่วนใหญ่จะไม่เชื่อรัสเซียแล้วก็ทำใจให้เชื่อได้ยากมากมันไม่สมเหตุสมผลนะครับและแอดมินเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปพร้อมเรื่องนิวเคลียร์นี้ตลอดเวลาในตอนนี้รอแค่รัสเซียเปิดมันเข้าสุภาษิตที่ว่าสุนัขเห่าไม่กัดนะครับ ส่วนการโต้กลับของยูเครนกล่าวว่าประสบความสำเร็จนี้เป็นพิเศษซึ่งยูเครนไม่ได้ให้รายละเอียดในเรื่องนี้แต่ว่าดูอาการของรัสเซียที่ดิ้นรนเสริมกำลังแล้วทำให้รู้ว่ารัสเซียนี้พลาดท่าจริงนะครับแม้ว่ารัสเซียจะไม่ยอมรับก็ตามเพราะรัสเซียไม่เคยยอมรับอะไรนี่อยู่แล้วตอนนี้เป้าหมายของยูเครนคือทำลายกำลังยุทโธปกรณ์คลังเชื้อเพลิงยานพาหนะฐานบัญชาการปืนใหญ่แล้วก็ระบบป้องกันของรัสเซียนะครับซึ่งช่วงนี้ยูเครนประสบความสำเร็จนี้เป็นอย่างมากแล้วก็สามารถยึดคืนพื้นที่ได้ 37.4 ตารางกิโลเมตรทางตะวันออกแล้วก็ทางใต้ของยูเครนตอนนี้ยูเครนกำลังรุกคืบไปทางเมืองเบอร์เดียสริมทะเลอาซอฟนะครับ ถ้าเราประเมินจากสถานการณ์ตอนนี้ยูเครนนี้เปลี่ยนแผนหันมาใช้ปืนใหญ่จรวดนี้ทำลายรัสเซียแทนการบุกด้วยรถถังยานเกราะทำให้แผนตั้งรับของรัสเซียที่วางไว้ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่ายูเครนเนี่ยไม่จัดขบวนรถไปให้รัสเซียนี่ถล่มแล้วรัสเซียหวังใช้คลื่นมนุษย์สู้กับยูเครนเพราะอาวุธยุทโธปกรณ์นี้รัสเซียเสียเปรียบจึงต้องหันมาใช้กำลังคนบุกนะครับต้องรอดูว่ายูเครนเนี่ยจะรับมือคลื่นมนุษย์แบบไหนและก็อย่างไรเพราะรัสเซียไม่ได้มาสนใจว่าทหารจะเสียเท่าไหร่นี่อยู่แล้วนะครับ กลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขประจำวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปประมาณ 31,700 นาย เพิ่มขึ้น 670 นายกลับมาสูงอีกครั้งนะครับ รถถัง 4,062 เพิ่มขึ้น 3 ยานเกราะ 7,917 เพิ่มขึ้น 9 ปืนใหญ่ 4,288 เพิ่มขึ้น 36 จรวด 656 เพิ่มขึ้น 9 ระบบป้องกัน 395 เพิ่มขึ้น 1 นะครับ เครื่องบิน 315 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 309 เท่าเดิม โดรน 3,614 เพิ่มขึ้น 12 ขีปนาวุธ 1,264 เท่าเดิมนะครับ เรือรบ 18 เท่าเดิม พาหนะ 6,865 เพิ่มขึ้น 22 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 598 เพิ่มขึ้น 8 นะครับ การเตรียมตัวของยูเครนต่อการเสริมทหารของรัสเซียที่น่าสนใจคือ JDAM-ER ซึ่งยูเครนได้รับมาแล้ว แต่ว่าไม่ชัดเจนในการใช้นะครับ ล่าสุดยูเครนเผยภาพการติดตั้ง JDAM-ER กับเครื่องบินของยูเครนนี่เป็นครั้งแรก ก็แสดงว่าพร้อมใช้งานแล้ว แม้ว่า JDAM-ER จะรุนแรงน้อยกว่า Storm Shadow แต่ว่า JDAM-ER ราคาถูกกว่ามีเยอะกว่า แอดมินคิดว่าทหารรัสเซียที่ส่งเข้ามาเพิ่มเนี่ยน่าจะได้เพลิดเพลินกับ JDAM-ER ไม่มากก็น้อยนะครับ และทุกครั้งที่รัสเซียอาการไม่ค่อยดี ก็จะเอานิวเคลียร์มาข่มขู่นี้ทุกครั้ง โดยเฉพาะกับดิมิทรี เมดเวเดฟ เราอย่าไปเครียดเกินไปนะครับ เพราะมันเป็นนิสัยของรัสเซียนี่ไปแล้ว รัสเซียก็รู้ทั้งรู้ว่าถ้าเอานิวเคลียร์มาใช้ รัสเซียก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ ถ้าผู้ชมชอบก็กดติดตามให้แอดมินด้วย กดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับ แอดมินอยากให้บทวิเคราะห์ของแอดมินเนี่ยไปถึงหูของฝ่ายที่เชียร์รัสเซีย บางทีอาจจะเปลี่ยนใจก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าได้ฟังเหตุผลเยอะๆ อาจจะไปสะกิดต่อมคุณธรรมมันก็เกิดขึ้นได้ มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ ถ้าปล่อยให้กองเชียร์รัสเซียเยอะเกินไป เหิมเกิมเกินไป ประเทศไม่เจริญแน่ เพราะว่ามุ่งแต่จะเป็นทาสอย่างเดียว ไม่คิดเป็นอิสระเลยสักนิดนะครับ